เป็นที่พักที่หลงรักตั้งแต่แรกที่มาถึงเลยค่ะ ป้าละเอียดโฮมสเตย์ที่พักจะตั้งอยู่ตำบลสกาดอำเภอปัวนะคะ ภายในที่พักตกแต่งได้น่ารักมากๆเลยค่ะ เราชอบตรงที่มองออกไปแล้วเห็นวิวภูเขาที่สวยงามมากๆ ห้องน้ำสะอาดมีเครื่องทำน้ำอุ่นกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่ที่เรามาถึงที่พักคุณลุงคุณป้าดูแลบริการลูกค้าได้ดีมากๆเลยค่ะ ราคาที่พักก็ไม่แพงด้วยนะคะ คนละ 900 บาทเท่านั้นค่ะ แต่สิ่งที่เราได้คือคุ้มมากๆเลยค่ะ เราจะได้ทั้งอาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้าด้วยนะคะ เราสามารถบอกคุณป้าได้เลยค่ะ ว่าเราจะกินหมูกระทะหรือเป็นขันโตกนะคะ เย็นวันนี้เราก็กินเป็นชุดขันโตกค่ะ ข้าวที่คุณป้าทำมานะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ชอบกับข้าวมากๆเลยค่ะผัดผักแม้วอร่อยมากๆเลยค่ะ น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่อง คุณป้าทำอร่อยมากค่ะ ทุกเมนูที่คุณลุงคุณป้าทำนะคะ ใส่ใจลูกค้ามากๆเลยค่ะ อาหารเช้าของเราวันนี้นะคะ จะเป็นข้าวต้ม ไข่ต้ม แล้วก็ผัดผักค่ะ มีชุดดริปกาแฟด้วยนะคะ กลิ่นหอมมากๆ แล้วก็อร่อยมากๆค่ะ ส่วนน้ำชานะคะ ก็กินอร่อยและสดชื่นมากๆค่ะ มีปาท่องโก๋กับขนมใส่ไส้อร่อยมากๆค่ะ เรากับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสาวกินกันอย่างมีความสุขมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่มาพักบ้านคุณป้ารู้สึกอบอุ่นมากๆเลยค่ะ พอได้มาพักแล้วไม่อยากกลับเลยค่ะ ชอบวิวภูเขาที่นี่มากๆเลยค่ะ อยากได้บรรยากาศสวยๆวิวหลักล้าน แนะนำเป็นที่พักบ้านป้าละเอียดโฮมสเตย์นะคะ สามารถจองที่พักทางเพจ Facebook ป้าละเอียดโฮมสเตย์หรือเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ที่นี่ได้เลยนะคะ แนะนำให้จองล่วงหน้า 2-3 เดือนนะคะ ที่พักที่เหมือนบ้านของเราจริงๆ คุณลุงคุณป้าใจดีมากๆค่ะ ยิ่งได้พูดคุยด้วยแล้วนะคะ สบายใจมากๆค่ะ ถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดน่านจะแวะมาพักที่บ้านป้าละเอียดโฮมสเตย์อีกนะคะ